สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง มิตรภาพยังเหนียวแน่น หม่ำเท่งเป็นห่วงโหน่งน้องชายสุดที่รัก สืบเนื่องจากนักแสดงตลกโหน่งช่าช่าช่าโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่น หมดลมหายใจทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ของเรา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก จนกระทั่งต่อมาโหน่งเผยว่า ถ้าปีนี้โควิด สิบเก้า ไม่หมด ไฟแนนซ์คงได้มายึดรถเป็นแน่ สงสัยปีหน้าคงต้องเดินไปทำงานซะแล้ว อีกหนึ่งกำลังใจสำคัญคือแก๊งสามช่าของพวกเขา ซึ่งมีเท่งเถิดเทิงกับหม่ำจกมก ก็ได้วิดีโอคอลหาโหน่งเพื่อให้กำลังใจ โดยโหน่งโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่ารู้นะเป็นห่วงน้อง เห็นแบบนี้แฟนคลับถึงกับอดยิ้มไม่ได้เลยกับมิตรภาพที่นานแค่ไหนก็ไม่ทิ้งกัน